น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูวันนี้ของแม่น้องวุ้นนี่จ้ะตำแซลมอนค่ะพี่น้องจ้าเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับวัตถุดิบของเฮามื้อนี้ก็มีแซลมอนหั่นพอดีคำค่ะต้นหอมผักชีจะใส่เส้นมะละกอน้ำเด้อค่ะเด้อนิดนึงค่ะพี่น้องจ้าตามด้วยมะนาวมะเขือเทศพริกกระเทียมค่ะพี่น้องจ้าเครื่องปรุงของเฮาก็มีผงชูรสน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายน้ำปลาร้าของแม่ติ๋วเหมือนเดิมจ้าพี่น้องจ้าไปค่ะลงมือตำกันเลยจ้ามาจ้าลงมือตำกันเลยเด้อค่ะพี่น้องจ้าก่อนอื่นแม่นูนก็จะใส่พริกกระเทียมลงไปค่ะพี่น้องจ้าตามด้วยเกลือกันพริกกระเด็นค่ะพี่น้องจ้า ตำพริกให้แหลกเลยค่ะพี่น้องจ้า ตำจนพริกแหลกเขาจะสิมาปรุงเครื่องกันจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้องจ้าตอนนี้แม่นุ่นก็ได้ตำมาพริกแหลกเรียบร้อยแล้วเนาะขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มปรุงเครื่องกันเลยเด้อค่ะเด้อใส่มะนาวค่ะ มะนาวหนึ่งลูกเด้อค่ะเด้ออู้น้ำดีมากเลยค่ะพี่น้องจ้า ตามด้วยมะเขือเทศจ้ะใส่ลงไปเลยจ้าตำอย่างเดียวห้องมือนี่ ผงชูรสค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลทรายค่ะพี่น้องจ้า ตามด้วยน้ำปลานิดนึงเด้อค่ะเด้อเฮาบ่ต้องใส่น้ำปลาหลายเด้อค่ะพี่น้องจ้าปลาแดกแม่ติ๋วนัวนัวเด้อค่ะบ่ต้องปรุงหยังเพิ่มเลยก็แซ่บ หอมมากเลยนะคะเพิ่นต้มสำหรับใส่ต้มใส่แกงใส่ตำโดยเฉพาะ นี่ค่ะ น้ำปลาร้าแม่ติ๋วสองทัพพีเลยค่ะ เฮาใส่เครื่องทุกอย่างลงไปแบบนี้แล้วเฮาก็ยั่วให้ น้ำตาลเฮามันแตกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยั่วได้แบบนี้ค่ะ โอเคแล้วค่ะพี่น้องจ๋าแซลมอนเราจะไม่ตำด้วยค่ะพี่น้องจ๋าการตำแซลมอนคือเราจะใส่ เราจะใส่ แซลมอนลงไปแบบนี้เลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ ใส่ลงไปแบบนี้ ตามด้วยต้นหอมผักชีเฮากะสิข้นค่ะพี่น้องจ๋าถ้าตำเนื้อแซลมอนมันจะเละนะคะข้นแบบนี้ค่ะนี่ แล้วเราก็ตามด้วยเปลือกมะนาวที่เราบีบไว้ใส่ถ้าเราใส่ตอนตำนะเปลือกมะนาวมันสิขมมันสิเฮ็ดให้แซลมอนเฮาขมค่ะพี่น้อง คนให้เข้ากันก็ได้แล้วค่ะ คนจนเข้ากันดีนะคะ ปลาแดกแม่ติ๋วนี่คือไม่ต้องชิมค่ะถือกินกับหอมแล้วพี่น้อง โอ้ย นี่แม่พี่น้องจ๋า ตำแซลมอนค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะพี่น้องจ๋าเราก็จะได้ตำแซลมอนแบบนี้นะคะไปค่ะบัดนี้เทใส่ถาดพร้อมเสิร์ฟลุงปาหน้าอากันเลยค่ะสำหรับตำแซลมอนค่ะพี่น้องจ๋าไปจ้า มาจ้าถาดจานของเฮากับพร้อมแล้วค่ะสำหรับตำแซลมอนเทกันเลยค่ะพี่น้องจ๋า อุ้ยหอมค่ะพี่น้องจ๋าปลาแดกแม่ติ๋วสุดยอดเลยค่ะ ดูค่ะดู กระสิบังโคกกระสิว่าท่านเห็นนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับตำแซลมอนค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับตำแซลมอนเนาะค่ะเนาะขันมาขันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็อย่าลืมด้วยค่ะเด้อเขามาให้กำลังใจกันได้ค่ะพี่น้องจ๋าเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปกับตำท่ามอนถาดง่ายๆถาดนี้กันเลยจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ